มูลนิธิอานันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสนับสนุนนักเรียนไทยที่มีศักยภาพทางวิชาการดีเด่น และมีคุณธรรม ให้มีโอกาสไปศึกษายังต่างประเทศจนถึงขั้นสูงสุด และนำความรู้กลับมาทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไป โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับมูลนิธิอานันทมหิดล เสนอรายการ หนึ่งในพระราชดำริ
สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมอันล้ำสมัยเกิดขึ้นได้จากความรู้ ความคิดของวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ตึก อาคาร และสถานที่สำคัญหลายแห่ง มีที่มาจากปลายปากกาของสถาปนิก และหลายครั้งที่ชีวิตฟื้นคืนอีกครั้ง ด้วยความสามารถของแพทย์ ผู้รู้จักและเข้าใจกลไกของโรคต่างๆ อย่างลึกซึ้ง แต่เคยคิดหรือไม่ว่า วิศวกรจะสร้างผลงานอันน่ามหัศจรรย์ได้อย่างไร หากไร้ซึ่งจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สิ่งก่อสร้างของสถาปนิกจะมีประโยชน์ใด หากไม่ได้สร้างอยู่บนพื้นฐานความใส่ใจต่อสังคมรอบข้าง และแพทย์ที่เก่งกาจอาจไม่ได้รับความไว้วางใจจากคนไข้ เท่ากับแพทย์ที่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราจะสร้างคนเก่งให้รอบรู้ และเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์พร้อมไปด้วยคุณธรรมได้อย่างไร วิชาศึกษาทั่วไปอาจมีคำตอบ
ในของขวัญบ้านนะครับ เป็นพันธุ์เขาชะเมาจาก นั้น มีน้อยอัตราการยืดยอดจะต่ำ
ไอเนี้ยใส่มาม่าใครอยู่หออ่ะ เด็กหอจริงๆใส่มาม่าใส่อะไรแบบกินเหมือนผักบุ้งไฟแดงอะ
ทำไมเราถึงเห็นสัตว์ในะคะอยู่ในระยะใกล้ๆแบบนี้ซึ่งสมัยก่อนนะคะทำไมที่นี่เรียกว่าแหลมผักเบี้ย
เป็นเวลาหลายปีติดต่อกัน ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กระบวนวัฒนปีชานนท์
เนื่องจากว่ามีแหลมทรายที่เรือทะเลเขาเรียกว่าทรายเม็ดแรกของอ่าวไทย
อาจารย์ประจำภาควิชาพฤกษศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่
ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล
นี่แหละเดี๋ยวน้องสองท่านเนี่ยแหละจะต้องไป
แผนกเกษตรศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2522 จะพานิสิตจากหลากคณะทั้งแพทยศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์หรือแม้กระทั่งนิสิตอักษรศาสตร์ที่ลงเรียนวิชาเทคโนโลยีการปลูกพืชไปศึกษาดูงานที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ และโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี
จากปัจจุบันนี้ปริมาณน้ำฝนเหลือแค่ 800 มิลลิเมตร
ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นิสิตเหล่านี้
เพราะว่าอะไรครับ ป่ามันถูกตัดอยู่หมด
จะได้เรียนรู้เทคนิคการปลูกพืชด้วยวิธีต่างๆรวมถึงการจัดการพื้นที่เกษตรอย่างเหมาะสม
สภาพดินเนี่ยน้ำไม่สามารถที่จะซึมลงไปได้เลยก็ดินแข็งน้ำฝนโดยเฉลี่ยต่อปีเนี่ย ประมาณ 2,000
ให้น้องดูช่วงท้ายแปลงน้ำใสไหม
ส่วนที่โครงการศึกษาวิจัยแหลมผักเบี้ย
ใสไหมคะ นี่ท้ายแปลงนี่เป็นระบบเป็นอีกระบบหนึ่งเรียกว่าระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมโอ้โหมีนกด้วยดูสิ
จุดเด่นของที่นี่ คือการบำบัดน้ำเสีย โดยนำธรรมชาติและวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ด้วยกัน
นกยางกรอกนะอันนี้ก็เรียกนกยางกรอก
ตัวใหญ่มากเลย
นอกจากความรู้ที่ได้รับแล้ว
ใหญ่มากเลย
ความสมบูรณ์ของป่าชายเลนแห่งนี้ยังสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับใครหลายคน
ตัวใหญ่มากอุ้ยอุ้ย
ยอดมันหงิกแล้วก็ยอดมันเล็ก
หลายคนอาจสงสัยว่านิสิตที่เรียนแพทย์
มันรีบมันเล็กเดี๋ยวจะพาไปดู
จะสนใจเรื่องพืชผักไปทำไม
ยอดที่มันโค้ง
ในท้องนามีความรู้ใดที่นิสิตวิศวกรรมสามารถนำไปใช้ได้
พอติดปุ๊บเนี่ย
หรือน้ำส้มควันไม้เกี่ยวข้องอย่างไรกับว่าที่นักเศรษฐศาสตร์
ติดปุ๊บเราก็ปล่อยเตาตรงนี้ นะครับควันมันก็แต่นะพอออกไปปุ๊บเนี่ยควันบางควัน ส่วนหนึ่งก็จะไปตามลม อีกส่วนหนึ่งมันจะโดนอากาศแล้วก็ ไหลกลับมาเป็นหยดน้ำนึกออกไหมเหมือน
ควบแน่น
ควบแน่นเหมือนเราต้มน้ำกาน้ำอะไรพวกนี้
ความสนุกของการทัศนศึกษาในครั้งนี้
เราก็เอาภาชนะมาลอง
คือการที่นิสิตจากคณะต่างๆได้มาเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองอาจไม่เคยสนใจมาก่อน
น้ำส้มควันไม้มันจะอยู่ตรงนี้ ลองไว้ เมื่อเราดักมาแล้วใช่ไหมครับเราได้มาแล้ว
แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างเพื่อนต่างคณะ
เรายัง ไม่สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับยังไม่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราตักเอาแต่ข้างบนมาไม่ดีกว่าเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
สมยังไง อืม
มันจะเกิดการเหมือนกับว่าเขาต้องการที่บริสุทธิ์จริงๆเราตักไป
อืม
ซึ่งนี่
เนี้ยอาจจะมีการเจือปนไปโดนไอ้ตะกอนนั้นได้
คือหัวใจของวิชาการศึกษาทั่วไป
ปัดขนตา
ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แต่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเอเชียบ้านเราก็จะใช้ในเรื่องของการแปรรูปอาหาร
ให้การส่งเสริมอยู่ในปัจจุบัน
การจัดให้มีการศึกษาทั่วไปเป็นการเปิดโอกาสให้นิสิตจากคณะต่างๆมาเรียนรู้ร่วมกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทำให้มีความรู้กว้างขวางขึ้นอย่างเช่นนิสิตทางด้านวิทยาศาสตร์จะได้เรียนรู้ทางสังคมมากขึ้นนิสิตทางสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ก็จะได้เรียนรู้ขั้นตอนวิธีการทางวิทยาศาสตร์สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
นะถ้าคุณเจอจุดพวกนี้เนี่ยคุณควรจะ แบ่ง segment นั้น segment ใหญ่เนี่ยออกมาเป็นสอง
การศึกษาระดับปริญญาตรี ซึ่งแบ่งผู้เรียนออกเป็นแต่ละคณะตามความสนใจและสอนโดยมุ่งให้ความรู้เชิงลึกในด้านนั้นๆอาจทำให้ได้บัณฑิตที่เก่งเฉพาะด้าน
เส้นตรงโค้ง อันนี้ก็เป็น9
แต่กลับขาดความรอบรู้และทักษะในการปรับตัวเข้ากับสังคม
แบ่งได้แล้ว
การที่มีศึกษาทั่วไปเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เขารู้รอบ นะแล้วเป็นคนซึ่งต้องรู้รอบ ถึงจะดีเวลาที่เป็นปริญญาตรี นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขารู้รอบเนี่ยก็คือว่าเขาจะไป คุยกับใครก็รู้เรื่อง นะคะไม่ใช่ต้องคุยกับเฉพาะคนที่อยู่ในศาสตร์ของเขาเท่านั้น
เป็นหมวดวิชาที่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะ ให้ผู้เรียนนำไปประกอบอาชีพ แต่มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะ พัฒนาเขาให้เป็นบัณฑิตที่ เป็นบัณฑิตที่แท้จริง นั่นคือเป็นผู้ที่มีปัญญา ความคิด ความดี และมีทักษะที่สำคัญบางประการ เพื่อที่จะ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่าง มีคุณค่าและมีความสุขค่ะ
เพื่อให้ผู้เรียนมีความรอบรู้ในศาสตร์หลายๆแขนง วิชาศึกษาทั่วไปจึงได้แบ่งเนื้อหาออกเป็น 5 หมวด โดยแต่ละหมวดมีเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนด้านต่างๆกันคือ หมวดวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เน้นการคิดและการแสวงหาความรู้จากโลกธรรมชาติ ทั้งทางด้านชีวภาพและกายภาพ รวมถึงชี้ให้เห็นความก้าวหน้าในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ หมวดสังคมศาสตร์ให้ความรู้เรื่องพฤติกรรมของมนุษย์และสังคม ปัญหาสังคม และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ รวมถึงสร้างความตระหนักในบทบาทหน้าที่ในฐานะสมาชิกของสังคม หมวดมนุษยศาสตร์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักและเข้าใจตนเองในเรื่องจิตวิญญาณ จินตนาการ และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ หมวดภาษาต่างประเทศ ช่วยในการสื่อสารทั้งการพูด การฟัง การเขียน และการอ่าน ตลอดจนพื้นฐานวัฒนธรรมของเจ้าของภาษานั้นๆ และสุดท้ายคือหมวดสหศาสตร์ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้จากทุกๆศาสตร์มาประสานเข้าด้วยกัน เป็นประโยชน์ต่อการมองและวิเคราะห์เรื่องราว หรือปรากฏการณ์ต่างๆในสังคม สำหรับวิชาเทคโนโลยีการปลูกพืช ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กระบวน วัฒนปรีชานนท์เป็นผู้สอนนั้น จัดอยู่ในหมวดวิชาวิทยาศาสตร์ มีเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิคการปลูกพืชทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมถึงการนำทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะพืชไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ
ค่ะกิจกรรมในการเรียนก็อย่างเช่นการปลูกต้นไม้นะคะเมื่อนิสิตได้เรียนรู้ เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืช แล้วก็จะให้นิสิตแต่ละคนไปหาเมล็ดพันธุ์โดยที่ จะต้องรับประทานผลไม้เองแล้วก็เลือกเมล็ดพันธุ์ที่รับประทานนั้นเนี่ยเอามาเพาะเพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลงมีการจดบันทึกข้อมูลแล้วก็นำมาเสนอในชั้นเรียนว่ามีความรู้อะไรบ้างค่ะ
สำหรับวิชาเทคโนโลยีการปลูกพืช ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กระบวน วัฒนปรีชานนท์เป็นผู้สอนนั้น จัดอยู่ในหมวดวิชาวิทยาศาสตร์ มีเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิคการปลูกพืชทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมถึงการนำทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะพืชไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ
ค่ะกิจกรรมในการเรียนก็อย่างเช่นการปลูกต้นไม้นะคะเมื่อนิสิตได้เรียนรู้ เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืช แล้วก็จะให้นิสิตแต่ละคนไปหาเมล็ดพันธุ์โดยที่ จะต้องรับประทานผลไม้เองแล้วก็เลือกเมล็ดพันธุ์ที่รับประทานนั้นเนี่ยเอามาเพาะเพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลงมีการจดบันทึกข้อมูลแล้วก็นำมาเสนอในชั้นเรียนว่ามีความรู้อะไรบ้างค่ะ
และนี่คือเรา จะเรียนถึงประมาณ บ่ายสองครึ่ง นะคะ
วิธีการเรียนในห้องเรียนจะจัดแบ่งนิสิตออกเป็นกลุ่มๆ โดยมีนิสิตแต่ละคณะมาเรียนร่วมกัน ช่วยกันคิด ช่วยกันตอบ ทุกครั้งที่อาจารย์เริ่มสอน อาจารย์จะยกประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นำมาให้นิสิตช่วยกันคิดแก้ปัญหา โดยเราจะเน้นว่ามีความอิสระในทางความคิด เป็นตัวของตัวเอง เน้นให้นิสิตกล้าคิดกล้าพูดกล้าตอบ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหรือผิด เปิดโอกาสให้นิสิตกล้าวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อหาแนวทางแก้ไขแล้วก็สรุปเป็นความรู้ไว้
การเน้นการเรียนรู้จากการได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองและส่งเสริมการคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์คือสิ่งที่ทำให้วิชาศึกษาทั่วไปแตกต่างจากวิชาเฉพาะอื่นๆและเพื่อขยายขอบเขตของความคิดให้กว้างไกลออกไป วิชาศึกษาทั่วไปจึงให้ความสำคัญกับแนวคิดที่ว่า ความรู้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในห้องเรียนหรือในตำรา แต่ความรู้มีอยู่ทุกๆที่ ในการเรียนการสอนวิชาเทคโนโลยีการปลูกพืชก็เช่นกันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กระบวนวัฒนปรีชานนท์มักจะพานิสิตไปหาความรู้นอกห้องเรียนอยู่เสมอ หนึ่งในนั้นคือความรู้ที่ถูกรวบรวมไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์
ก็นะครับอยู่ที่ลักษณะพื้นที่และการระบาดโรคแมลงในที่นั้น
นอกจากนี้
ต้องเรียนตรงนี้ก่อนว่านะที่เราทำแบบนี้นะครับ
ก่อนจบภาคเรียน นิสิตจะมีโอกาสไปดูงานยังสถานที่จริงโดยมีวิทยากรในพื้นที่เป็นผู้ให้ความรู้
แล้วพืชสามารถนำแสงแดดไป เลี้ยง กิ่งก้านใบต่างๆผลิตดอกผลิตตาผลได้
และคำแนะนำในเรื่องต่างๆ
นะกิ่งที่สองคือกิ่งชุด
การเรียนการสอนแบบที่มีการ พาไปสถานที่จริงใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะถ้าเรียนแต่ในห้องอย่างเดียวเนี่ยมันเหมือนกับ ได้แต่วาดภาพอย่างเดียวไม่เห็นของจริงแต่ถ้าพามาด้วยเนี่ยจะคือได้สัมผัสของจริงแล้วก็มีการเปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนการสอนด้วยครับ
เราได้ลงมือทำจริงๆอะค่ะ จะมีประโยชน์มากกว่ากับการที่เราเรียนแต่ในห้องอะค่ะ จะได้เห็นภาพจริงมากกว่า แล้วก็สามารถทำงานนั้นๆได้จริงๆอะค่ะ
ออกมาเนี่ย จะเห็นเปลือกหุ้มเมล็ด
จุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษาทั่วไปไม่ใช่เพียงสร้างบัณฑิตที่รอบรู้เท่านั้น แต่สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันคือการสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจของบัณฑิต
ศึกษาทั่วไปเนี่ยจะมุ่งเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคุณธรรม ความดีความรับผิดชอบนะคะเพื่อจะให้สามารถสร้างสรรค์ คือในทางวิชาชีพจะสอนให้มีการสร้างนวัตกรรม แต่วิชาศึกษาทั่วไปเนี่ยก็จะสอนในเรื่องคุณงามความดี เพื่อให้เขาสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีคุณค่าต่อสังคม
การแทรกเรื่องคุณธรรมในการสอนนะคะ อย่างเช่นเรื่องการซื่อสัตย์ นิสิตทุกคนที่เข้าเรียนทุกครั้งจะต้องมีการเขียนชื่อนามสกุลด้วยตัวเอง ด้วยลายมือของตัวเองเลยนะคะ หรือในรายงานกลุ่ม แต่ละคนในกลุ่มก็จะต้องเขียนด้วยลายมือของแต่ละคนในกลุ่ม ให้ครบถ้วน ถ้าเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้คะแนนนะคะรายงานก็จะไม่สมบูรณ์ค่ะ หรือเรื่องการตรงต่อเวลานะคะ ถ้าเราจะให้นิสิตตรงเวลาอาจารย์ต้องมาก่อนค่ะ ทำเป็นตัวอย่างนะคะ
ลักษณะการเรียนการสอนแบบนี้สำหรับผู้เรียนอาจเป็นเรื่องน่าสนุก แต่สำหรับผู้สอนแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กระบวนวัฒนปรีชานนท์มองว่าการจะสอนวิชาเช่นนี้ให้ดีได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
การเรียนการสอนแบบนี้ ผู้สอนจะต้องมีความรอบรู้ เป็นอาจารย์ต้องหาความรู้เยอะๆนะคะ นำมาสอนตัวเองก่อน ก่อนที่จะนำไปบอกคนอื่นที่อยากรู้ อาจารย์ต้องฉลาดค่ะ ฉลาดที่จะสร้างสรรค์ กล้านำทุกเรื่อง ส่วนผู้เรียนจะต้องมีความพร้อม มีความตั้งใจ เอาจริงเอาจังกับการเรียน จึงจะได้ผลค่ะ
อาจเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าการจัดการศึกษาทั่วไปในวันนี้ประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใด เพราะการปลูกฝังคุณธรรมและความเข้าใจในเพื่อนมนุษย์ ไม่อาจวัดความสำเร็จได้ด้วยชุดข้อสอบใดๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เริ่มสัมผัสได้คือความคิดและทัศนคติของผู้เรียนที่ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อย
สิ่งที่ได้จากวิชานี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยผมชอบเกี่ยวกับเนื้อหาครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อคือเทคนิคการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน เป็นเทคนิคที่สามารถ นำไปใช้เป็น อาชีพเสริมในอนาคตได้ ซึ่งก็คือ เหมือนกับสอนให้เรารู้ว่า ไม่จำเป็นต้องทำ แต่อาชีพหลักอย่างเดียวคือสามารถนำสิ่งต่างๆมาเป็นอาชีพเสริมได้
เหมือนกับได้เปลี่ยนทัศนคติเลยค่ะ คือเดิมคิดว่าเรื่องแบบพืชอะไรเงี้ยจะไม่เกี่ยวกับตัวเองเป็นเรื่องที่ไกลตัวกับตัวเองแล้วก็วิชาชีพอะค่ะ แต่ว่าพอได้มาเรียนก็เหมือนกับเปลี่ยนทัศนคติไปเลยค่ะว่าแบบอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเมื่อแบบประชากรมันมากขึ้นค่ะทำยังไงให้แบบอาหารมันพอทำยังไงให้พืชมันพอก็คือต้องอาศัยไอ้เทคโนโลยีตรงเนี้ยค่ะทำให้เห็นความสำคัญของพืชแล้วก็เทคโนโลยีการปลูกพืชมากขึ้นค่ะ
เปิดโอกาสให้นิสิตต่างคณะได้มาเรียนรู้จาก การที่จะทำงานร่วมกันปฏิบัติงานร่วมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ได้เรียนรู้นิสัยจากเพื่อนต่างคณะทำให้เกิด ทัศนคติที่แบบ ทำให้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ จะได้รู้จักกันรู้จักมีเพื่อนต่างคณะมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
วันสุดท้ายในห้องเรียนวิชาเทคโนโลยีการปลูกพืช เมล็ดพันธุ์เล็กๆที่พวกเขานำมาในวันแรก วันนี้ได้เติบโตเป็นต้นไม้ที่งดงามด้วยความเอาใจใส่ของผู้ปลูก หากเปรียบพวกเขาเหล่านี้เหมือนเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ การถ่ายทอดความรู้ความคิดที่ดีงามให้กับพวกเขา อาจเทียบได้กับการที่เมล็ดพันธุ์ได้รับปุ๋ยแดดน้ำที่เหมาะสม และในไม่ช้าพวกเขาจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง และสามารถทำประโยชน์ให้ผู้อื่นต่อไปได้ไม่รู้จบ ซึ่งนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของการศึกษาทั่วไป การศึกษาที่มุ่งสร้างบัณฑิตให้เป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์
มีคนพูดไว้นะคะว่าการเรียนเนี่ยถ้ารู้แค่วิชาชีพ ก็คือทำได้ แต่ความเป็นบัณฑิตนั้นเนี่ย มันต่างกันกับการที่แค่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่เขาต้องมีจิตใจมีจิตวิญญาณ มีความ คือสามารถที่จะ เสริมเพิ่มเติมให้เขารู้ว่าเขาประกอบอาชีพเท่านั้นไม่ได้แต่เขาต้อง มีชีวิตอื่นด้วยประกอบกัน
บัณฑิตที่สมบูรณ์คือผู้ที่รู้จักวิธีหาความรู้ รู้จักเลือกใช้ความรู้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและเป็นประโยชน์ค่ะ
เวลา 20 ปีสำหรับการเติบโตของต้นไม้ต้นหนึ่ง อาจไม่ใช่เวลาที่นานนัก แต่เวลา 20 ปีของการทำหน้าที่ครูผู้บ่มเพาะบัณฑิต คือช่วงเวลาที่สร้างความภาคภูมิใจให้ไม่น้อย ถึงวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กระบวนวัฒนปรีชานนท์ อาจารย์ประจำภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกเกษตรศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2522 ยังคงทำหน้าที่นั้นต่อไปอย่างมุ่งมั่น โดยมีรางวัลคืออนาคตที่งดงามของลูกศิษย์
สุดท้ายนี้ดิฉันขออนุญาต ยกพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าการขาดทุนคือกำไรเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับการสอนวิชาการศึกษาทั่วไปแล้ว ดิฉันอยากจะบอกว่า ลูกศิษย์ทุกคนคือกำไรของเราค่ะ
มูลนิธิอานันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ